เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Nuyhaisoi อีกแล้วนะครับผม โอเคครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็อาจจะมีธุระนิดหน่อย ก็ว่ากันไปต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับผม โอเคครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับผมก็จะมา พูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ในตัวของ XSHOT นะครับได้มีการอัปเดต กิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับผมในการอัปเดตครั้งนี้ผมก็จะยกมาบางตัวเท่านั้นนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของภารกิจนะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นเติมสะสม แล้วก็มา พูดรีวิวปืนตัวนี้นะครับลงในด่านให้ดูนะครับผมว่ามันใช้งานดีไหมหรือว่าเป็นไงบ้างโอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนแรกกันเลยครับคือภารกิจนะครับผมภารกิจ ที่มีการอัปเดตเข้ามาคือภารกิจตัวนี้นะครับ นี่ครับ ภารกิจตัวนี้ถ้าทำภารกิจเสร็จนะครับก็จะได้ตัวนี้ครับ Ho Energy Photo Photon นะครับผม ก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับผมเอาไว้หลอมของนะครับ ภารกิจให้ทำอะไรก็คือเล่น พี วี พี นะครับมันเขียนติดไว้ว่าให้เล่น พี วี พี หรือ พี วี อี ให้ชนะ สองรอบ แล้วก็เล่น เขาเรียกว่าอะไรขั้นต่ำนะครับผม อย่างน้อย สองถึงสาม นาที ถึงภารกิจจะเสร็จนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของภารกิจนะครับที่อัปเดตมาเข้ามา แล้วชิ้นส่วนมันเอาไปทำอะไรได้ ชิ้นส่วนนะครับผมผมก็ได้ทำการเก็บมาแล้วนะครับ ตัวนี้ชิ้นส่วน ยี่สิบ ชิ้นนะครับยี่สิบ ชิ้นจะหลอมได้ ไข่นะครับ ไข่นกไข่นกตัวนี้ไข่นก ก็ถามว่าไข่ตัวนี้ดีไหมก็สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับผม อ่าไข่แป๊บนึงนะครับไข่ นี่ครับ ก็จะมีบวกกระสุน Assault Rifle สาม นัดเคลื่อนที่ไวบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี วี อี นะครับ ทำลายเพิ่มนะครับผมแล้วก็ ค่าชื่อเสียงนะครับบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรียน skill เสร็จเสมอนะครับผมไม่ต้องใส่ผง skill นะครับ แต่ว่าอาจจะไปทับอัน บนสุดนะครับผมแล้วก็ พี วี อี นะครับบวกเลือดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอ่อสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่โอเคครับยินดีน่าเอาไปใช้นะครับผม ก็สามารถหลอมเอาไปใช้กันได้นะครับผมใน จำนวนชิ้นส่วนคือ ยี่สิบ ชิ้นนะครับยี่สิบ ชิ้นจะหลอมได้ไข่นะครับผม สิบห้า ชิ้นจะหลอมได้เป็นปีกนะครับปีกถาวรนะครับ ปีกตัวนี้ถาวรแล้วก็สิบสี่ชิ้นจะได้เป็นระเบิดนะครับระเบิดแค่เจ็ดวันนะครับผมสิบชิ้นก็จะได้เป็นไอตั๋วสุ่มนะครับ ส่วนเจ็ดชิ้นได้เป็นปีกเหมือนกันครับปีกสิบห้าชิ้นครับแต่ว่าได้แค่เจ็ดวันนะครับผม ส่วนสองชิ้นก็จะได้เป็นกล่องสุ่มนะครับปืนแปดดาว โอเคนะครับ ก็อย่าลืมไปทำภารกิจกันด้วยนะครับผมโอเคเรามาต่อกันในส่วนของโปรโมชั่นนะครับเติมเงินสะสมนะครับผม ตอนนี้ครับผมก็ได้เติมไปแล้วครับ สามพันสี่ร้อย นะครับผมเพื่อจะเอาปืนลูกซองตัวนี้นะครับผม เรามาดูว่าเติมเก้าบาทนะครับผมก็จะได้ชิ้นส่วนตัวนี้ สิบห้าชิ้นแล้วก็ตั๋วหนึ่งชิ้น ส่วนชิ้นส่วนตัวนี้ครับมันเป็นชิ้นส่วนของ ทานสเปซนะครับผม ชิ้นใหม่นะครับเอาไว้หลอมของอันนี้ก็สามารถไปดูรีวิวช่องอื่นได้ครับผมเห็นเขาเอาลงเยอะอยู่นะครับผมเขาก็อธิบายไว้ ก็ค่อนข้างดีนะครับผม ส่วนกล่องตัวนี้นะครับเป็นกล่องสุ่มอาวุธถาวรนะครับ ไม่ใช่กล่องสุ่มดิกล่องเลือกอาวุธถาวร อันนี้เป็นกล่องเลือกอาวุธอันนี้เป็น กล่องสุ่มใช่ใช่สองกล่องนี้เป็นกล่องสุ่ม ของ โอเค เราเอ่อสองร้อยบาท สี่ร้อยเรามาอยู่ที่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยก็จะได้ชุดตัวนี้นะครับผม เก้าสิบวันนะครับผมแล้วก็ได้ คัมภีร์หนึ่งเล่มนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนตั๋วโอเคนะครับ ต่อไป หนึ่งพัน บาทนะครับได้ปีกนะครับปีกตัวนี้มีคุณสมบัติก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ปีกนี่ครับผมก็จะมีเคลื่อนที่ไวบวกห้าแล้วก็อาร์มี่เวลสามนะครับผมแล้วก็ตกจากที่สูงไม่เจ็บนะครับสลับปืนไวบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ค่าชื่อเสียงนะครับบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส พี บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นกระสุนไวบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของก็ตามนี้เลยครับค่อนข้างดีนะครับผมน่าจะเหมาะเอาไว้ ไปเล่นกับพวกปืนที่เปลี่ยนกระสุนช้าๆครับผม ประมาณนั้นนะครับก็จะใช้ได้ โอเค ต่อไป ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมก็จะได้เป็นชุดตัวนี้ถาวรนะครับผม ชุดตัวนี้ถาวร ก็จะมีบวกค่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู ก็จะมีบวกค่าชุดตัวนี้ ตัวนี้ครับบวก ได้รับค่าชื่อเสียงนะครับบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ์ดกันระเบิดนะครับเวลสามแล้วก็เคลื่อนที่ไวบวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี วี อี นะครับลด Final Damage นะครับผมหนึ่งนะครับผมแล้วก็เต้มฟื้นเลือดไวบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเค ก็ถือว่าเป็นของที่ดีนะครับเอาไว้เล่นบอมแมทนะครับผม มีการกันระเบิดเวลสามครับผมอาจจะโดนระเบิดไม่ตายครั้งเดียวโอเค ต่อไปเรามาดูราคา สามพันสามร้อย บาทนะครับ ก็จะได้ลูกซอง shotgun Evo เนี่ยนะครับผม ก็ค่อนข้างในตัวของผมเองผมคิดว่าค่อนข้างดีนะครับผมเป็นปืนลูกซองที่ จัดว่า ก็ damage ก็ไม่ได้เชิงน่าเกลียดเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นที่ว่าจะ เอาลงได้ทุกด่านนะครับ ก็ลงได้บางด่านนะครับผม โอเค เรามาดูคุณสมบัติของปืนลูกซองกันก่อน คุณสมบัติตั้งต้นนะครับ ผมก็จะทำ damage เราจะไม่ดู damage นะครับ เพราะว่าเรายิงระยะประมาณกลางๆได้ครับ ผมลองเอาไป เล่นดูแล้วนะครับ ใน พี วี พี ระยะกลางๆนี่ก็ถือว่าโดนนัดเดียวก็มีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับ แล้วก็มี คลิกขวานะครับ คลิกขวาจะยิงสามารถยิงลูกระเบิดได้นะครับผม แต่ไอ้คุณสมบัติที่บอกว่ายิงครั้งละสิบนัดนี่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับผม แต่ว่าผมลองไปดูแล้วมันก็ damage มันถือว่าแรงพอตัวนะครับผม แล้วก็ที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้ง พี วี พี และ พี วี อี นะครับ กระสุนของ shotgun ตัวนี้คือไม่จำกัดนะครับผม ด้านหลังคือไม่จำกัด ด้านหน้าคือ สี่สิบ นัดนะครับผม เราสามารถใส่ item บวกกระสุนลูกซองเพิ่มได้นะครับผม หรือว่ากันโซนครับ ตามนี้เลย โอเค ต่อไปราคา เอ่อ สี่พันสามร้อย บาท ก็จะได้เป็นไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ ชุดสีนะครับมาขาย ก็ถ้าใครบอกว่ามีเงินเหลือเฟือก็ จะเอาก็จัดเลยครับ แต่ผมว่าเออมัน ก็เน้นๆมันก็จะมีคุณสมบัติของสัตว์เลี้ยงก็คือ เคลื่อนที่ไวบวกสองนะครับ มันอ่าตัวนี้ มันเป็นสีดาว คุณสมบัติก็ถือว่าเยอะนะ เคลื่อนที่ไวบวกสอง ค่าชื่อเสียงบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ถือว่าเยอะนะครับผม แล้วก็เรียน skill เสร็จแน่นอนนะครับ แต่อาจจะทับอันบนสุดนะครับ แล้วก็มีการ์ดกันระเบิดตัวเองด้วยนะครับผม แล้วก็ พี วี อี นะครับ บวก Final Damage นะครับ สามจุดนะครับผม แล้วก็ พี วี อี นะครับ บวกเลือดเพิ่มอีก ยี่สิบ นะครับผม ก็ถือว่า เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีนะครับ พอๆกับ ตัวสายฟรีตัวน้องคริสต์มาสตัวนี้เลยครับ ของเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้จะมี Final Damage นะครับ ลบสองนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นตัวสายฟรี ตัวนั้นเป็นตัวเติมนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากเติมตัวนั้นก็สามารถ หาตัวนี้ไปใช้แทนก็ได้ครับ โอเคครับผม โอเคครับ จบไปแล้วนะครับกับโปรโมชั่นเติมนะครับผม ส่วนโปรโมชั่นใช้จ่ายนะครับอ่าโปรโมชั่นอันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่น login เลยเนี่ยก็กดเข้ามาแล้วก็พูดน้อยหนึ่งนะครับผมเออน้อยหนึ่งพูดนิดนึงนะครับผมโอเค ก็จะเป็นการ login นะครับ ต่อเนื่อง ยี่สิบสอง วันนะครับผมเพื่อรับเป็น อันนี้จะเป็นปีกหลังถาวรนะครับผมแล้วก็ส่วน ยี่สิบสอง วันก็จะได้เป็นปืนนะครับ ปืนกีตาร์นะครับผม เจ็ดจุดห้า ดาวนะครับ แต่ damage มันดูแบบเยอะมาก เจ็ดสิบห้า แต้มอะ damage มันเยอะเวอร์เวอร์ มีกระสุนตั้งต้นคือ หกสิบ นัดนะครับผม เป็นปืน Assault Rifle นะครับ แต่ damage มันดูจัดจ้านมากเลย เจ็ดสิบห้า เลยเหรอ อันนี้ต้องรอให้ครบครบ ยี่สิบสอง วันครับถึงจะรู้โปรโมชั่นใช้จ่ายตอนนี้ยังไม่มานะครับ ก็จะมาช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู อะไรอีก ดู Time Space ข้างหน้านะครับ อันนี้จะเป็น Time Space ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม ก็จะมีสองตัวครับ คือตัวแรกก็จะเป็นพวกเอ่อเอาไว้หา ดับเบิลยู ซี นะครับผม ก็ สามารถหาได้ถาวรนะครับทุกชิ้นเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบอมแปดดาวนะครับ ที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ก็สามารถ ไปดูช่องอื่นได้ครับก็เห็นมีการรีวิวกันเยอะมากๆครับผม เป็นปืนที่ผมก็ทำการหลอมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถือว่ายิง แรง มากแล้วก็เปลี่ยนกระสุนไวมากแล้วก็ลูกกระสุนก็เยอะมากๆนะครับผม ก็ คู่ควรถือสำหรับคนที่ต้องการครอบครองนะครับผมที่เอาไปเล่นมัมมี่นะครับผม แต่ในโหมด พี วี อี ก็ไม่ได้ถือว่าจะแรงเท่าไหร่ประมาณ พันหก นะครับผมตอนหนึ่งต่อสองนัดนะครับ อันนี้ก็เป็น Time Space ที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการ ใช้งานจริงนะครับปืน Evo ตัวนี้ในแมปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในแมปครับว่าผมจะเอาไปลงด่านไหนโอเคแล้วครับผม โอเคครับผม สำหรับใครนะครับถ้าอยากให้ผมลงอันไหนให้ดูอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมจะลงให้ดูนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วก็ต้องขอฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามให้ผมเหมือน เดิมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ Nuyhaisoi ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ